อ่ะโอเคครับ มาดูที่ตอนนี้เนาะก็จะเฉลยปากกาไอ้สีออกเหลืองๆหน่อยนะครับ มาดูฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ หกสิบ มีเท่าเท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ของอะไรเด็กๆก็ต้องคิดก่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ หกสิบ ถ้า หกสิบ คิดเป็น หนึ่งร้อย ถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จะคิดเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็กลายเป็น หนึ่งร้อยคูณยี่สิบ หารด้วย หกสิบ ก็มีค่าเท่ากับ สองร้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ หกสิบ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็ร้อยหนึ่งเอ้ยหกสิบคิดเป็นร้อยหนึ่ง ยี่สิบคิดเป็นเท่าไหร่ ก็เป็น สองพัน หาร หกสิบ ก็เป็น สองร้อย หาร หก อ่ะ คิดเป็น สองร้อย หาร หก อ่ะ ทดไว้ และ สองร้อย หาร หก อ่ะ ถ้ามันถูกคิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันคือเลขอะไร ก็กลายเป็น สองร้อย หาร หก คูณร้อยหนึ่งหารด้วยห้า ครูพยายามที่จะติดเป็นตัวเลขไว้ก่อน หารด้วยห้า ห้าถูกตีขึ้นมานะ เพราะว่าตัวนี้มันคือเครื่องหมายหารยาวสุด สามารถตีขึ้นมาได้เลยหารห้า ตัดตัดเลยยี่สิบ ตัดตัดเหลือเลขสาม มันคือยี่สิบ มันเป็นแปลกๆไงวะ กูคิดอะไรผิดวะเนี่ย แป๊บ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 รีตัวสมองตัวเองก่อน อุ้ย หกสิบก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์เว้ย ถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คิดเป็นเท่าไหร่ หกสิบนั่นคือร้อยเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ หกสิบ อ่ะ ถ้าคิดใน ใน ขอ ขอทวน ถ้าคิดในแบบนี้ คูณ หกสิบ เออ คูณผิดปะเนี่ย โห จาน เฮ้ย ครูรู้แล้ว ครูเทียบบัญญัติไตรยางศ์ผิดถูก ก็ต้องตั้งแบบนี้ฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่ากับ หกสิบ บางทีมักง่ายไปก็เป็นอย่างเงี้ยลูก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จะเป็นเท่าไหร่ ก็ต้องเป็น ยี่สิบ คูณ หกสิบ หารด้วยร้อยหนึ่งเนาะ มันก็จะตอบไปที่ สิบสอง นะครับ สิบสอง เนี่ย คิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์เว้ย ถ้าร้อยหนึ่งคิดเป็นเท่าไหร่ คิดนี้ สิบสอง เนี่ยคิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยคิดเป็นเท่าไหร่ ก็จะกลายเป็น เป็นตัวนี้ คูณกันแล้วก็ สิบสอง คูณร้อยหนึ่งหารด้วยห้าเว้ย ตัดตัดเลยที่ สองร้อยสี่สิบ ตอบแล้ว ตอบ สองร้อยสี่สิบ กำหนดให้กคือเจ็ด ขคือแปด คคือห้า คคือสี่ ทีนี้เด็กๆดู keyword นะ อันนี้มันสลับกันวันตีน กขคลูก ทีนี้มาเชื่อมกัน กคือเจ็ด ขคือแปด ขคือสี่ คคือห้า ทีนี้ แปดกับสี่เจอกันที่แปดนะครับ ทำให้เป็นแปด ทีนี้ ถ้าเมื่อทำให้เป็นแปดเสร็จปุ๊บ สี่ยังไม่เป็นแปด สี่ต้องคูณด้วยสอง ดังนั้นห้าก็ต้องคูณด้วยสองเหมือนกัน เพราะว่ามันถูกเทียบบัญญัติไตรยางศ์ออกมาเป็นตัวนี้นะครับ เทียบต่อกันมาให้แล้ว ดังนั้นตัวนี้เป็นสิบ ตัวหน้าเป็นเจ็ดนะครับ ตอบแล้ว สินค้าราคายี่สิบห้าบาท ประกาศลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เว้ย ลูกค้าพิเศษจะลดให้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ ลดจาก ยี่สิบ เนี่ยนะ ลูกค้าพิเศษจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ โอ้โห จาน ยี่สิบห้าบาทยังลดเหรอ อ่า ทีนี้เด็กๆคิดนี้ ก็คือ อ่า สมมติถ้าคิดเป็นร้อยหนึ่งอะ ร้อยหนึ่งเนี่ย ลดไปให้ ยี่สิบ เหลือ แปดสิบ เว้ย ลูกค้าพิเศษจะลดให้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือลดจากราคา แปดสิบ บาทไหม นะครับ ก็ต้องคิดฮะ ตอนนี้คือต้นทุนของราคาป้ายใช่ไหมครับ เอ้ย ราคาที่ลดแล้วยังลดให้อีกนะครับ ลดให้เหลืออีก เจ็ดสิบ อะ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังลดให้อีก เจ็ด สามสิบ ก็เหลือที่ เจ็ดสิบ ก็คิด แปด เจ็ด ห้าสิบหก ก็จะลดเหลือแค่ ห้าสิบหก บาทนะครับ ถ้าร้อยหนึ่งอ่ะ คือ ห้าสิบหก บาทเลย ถ้า ยี่สิบห้า บาทเนี่ย มันจะลดเท่าไหร่นะครับ เด็กๆก็เทียบ ถ้าร้อยหนึ่งเนี่ยคือ ยี่สิบห้า แต่ถ้า ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่ะ พูดถึงเปอร์เซ็นต์นะ จะคิดเป็นเท่าไหร่อ่ะ แปลงตัวนี้ให้กลายเป็นเปอร์เซ็นต์ นะ ก็กลายเป็น ห้าสิบหกคูณยี่สิบห้าหารร้อยหนึ่ง ห้าสิบหกคูณยี่สิบห้าหารร้อยหนึ่ง กดเครื่องคิดเลขแล้วกัน ห้าสิบหก โอ้ย ห้าสิบหกคูณยี่สิบห้าหารหนึ่งร้อย ก็จะขายไปที่ สิบสี่ บาท ตอบ สิบสี่ บาท โห เป็นลูกค้าพิเศษเลย ลด ลดแล้วลดอีกอ่ะ โห ดีจุด ดีชุดเลย นะครับ เอาไปดูข้อต่อไปฮะ เอกมีเงินฝากประจำ สิบสอง เดือนที่ธนาคารแห่งหนึ่ง จำนวนหมื่นหนึ่ง ดอกเบี้ยร้อยละ สิบ ต่อปี ได้รับการยกเว้นภาษีดอกเบี้ยก็คือได้ภาษีเต็มๆ เอ้ย ได้ดอกเบี้ยเต็มๆเลยนะครับ ทีนี้เมื่อฝากเงินไว้ สอง ปีไปถอนเงินออกจะได้ทั้งหมดกี่บาท ทีนี้ถ้าเป็นดอกเบี้ยต่อปีถ้าเอาฝากทิ้งไว้เลย ข้อนี้ต้องคิดแบบดอกเบี้ยทบดอกนะครับ มันก็เหมือนเวลาเราไปฝากเงินนะลูก ฝากไว้ปีแรก พอปีแรกรวมดอกก็จะไปคิดเป็นต้นปีที่สองนะครับ ดังนั้นปีแรกก็จะได้ ร้อยหนึ่งได้สิบบาท หมื่นหนึ่งก็จะได้หนึ่งร้อยบาท เอ้ย หนึ่งพันบาทนะครับ ข้อนี้ก็จะได้ปีแรกจบปีแรกก็จะได้เงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท แล้วก็เอา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเนี่ยเป็นต้นทุนเพื่อที่จะก้าวไปในปีที่สอง อยากจะรู้ว่ามันจะได้กี่บาทนะครับ รู้แต่ว่ามันเพิ่มมาเป็นร้อยสิบ ดังนั้นข้อนี้ก็จะคูณกัน แล้วก็หารด้วยร้อยหนึ่ง คำตอบคือ หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ ตอบไปที่ข้อที่สองนะครับ จะได้เงินต้นบวกดอกไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท ดังนั้นใครมีเงินนะครับ พยายามไปฝากไว้นะลูก ฝากไว้บริษัทไหนหรือว่ากองทุนไหนหรือว่าธนาคารไหนที่ให้ดอกเบี้ยสูงๆนะ ข้อนี้คือมันจะได้สบายนะครับ อ่า เดี๋ยวขอนอกเรื่องก่อนนะ เพราะเวลามันเยอะนะครับ ครูต้องการจะเฉลยประมาณเท่านี้นะ ขอนอกเรื่องอันนึงลูก ก็คือเราเรียนเรื่องนี้ไปทำไมนะครับ เรียนเพื่อไปในอนาคตนะลูก เพราะว่าทุกคนล้วนอยากเลิกทำงานแล้วก็มีเงินใช้นะครับ เพราะว่าในตอนนี้เรายังไม่มีรายได้ ก็คือแบบนี้ลูก หนูเป็นคนคนหนึ่งนะครับ ที่กำลังก้าวหาความฝันเพื่อที่จะทำให้ตัวเองสบายนะครับ ทำให้ตัวเองสบายยังไงครับ เช่น หนูเนี่ยจะต้องปกติหนูจะต้องทำงาน เพื่อให้หนูมีเงินเข้ามา เอาเงินมาจุนเจือตัวเอง จุนเจือตัวเอง แล้วก็ไปเลี้ยงครอบครัว เลี้ยงครอบครัว จ่ายทุนสำรองเพื่อใช้ในอนาคต แล้วก็ปูพื้นฐานให้ตัวเองมั่นคงนะครับ สร้างบริวารของคนรอบข้างนะ สร้างสังคมของคนรอบข้าง ดังนั้นเนี่ยตัวในอนาคตเงินจะเป็นตัวที่สำคัญมาก ทีนี้การที่หนูจะเอาเงินเข้าเนี่ย ถ้าวันไหนหนูไม่เดิน ก็คือหนูต้องทำงานใช่ไหม วันไหนหนูไม่ทำงาน หนูก็จะไม่มีเงิน พอไม่มีเงินทุกอย่างรอบตัวหนูที่หนูเคยทำมันก็จะพัง ทีนี้ในการเรียนเรื่องนี้เสร็จปุ๊บ หนูที่ครูบอกว่าหนูจะมีเงินในข้างหน้าเนี่ยลูกนะครับ หนูจะเอาเงินไปกองไว้เฉยๆ หนูพยายามที่จะเอาเงิน เปลี่ยนจากเงินข้างหน้าที่เก็บออมธรรมดากลายเป็นเงินลงทุน เอาไปลงทุนนะครับ โดยการลงทุนเนี่ยเราจะต้องเลือกความเสี่ยงที่ต่ำที่สุดนะครับ เช่นถ้าเราไปฝากธนาคารความเสี่ยงก็ต่ำครับ เงินเราไม่มีทางหาย ยกเว้นหนูโดนหลอกหรือโดนหนูโดนโกงหรืออาจหนูอาจจะติดการพนันถอนมาปุ๊บเล่นเลยอย่างเงี้ยนะครับ การลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำก็คือการเอาไปฝากธนาคาร ธนาคารทั่วไปครับ เขาจะให้ดอกเบี้ยสูงสุดอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สองจุดห้า หรือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าหนูฝากเงินไว้สักล้านนึงนะครับ แบบฝากประจำมาลูกนะครับ ครูตีไว้ให้สูงสุดคือ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีหมายความว่าร้อยหนึ่งได้สามบาท เช่น ถ้าหนูเอาไปลงทุนในธนาคารทุกปีปีละหนึ่งล้านบาท สมมุตินะ หนูเก็บตังค์ได้ปีละล้านบาทนะครับ หนูจะได้ดอกเบี้ยอยู่ที่เดือน เอ้ย ปีละ สามหมื่น บาท ปีละ สามหมื่น บาทนะครับ ดอกเบี้ยธนาคารหนูจะต้องถูกหักภาษีไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง สามหมื่น เนี่ยคือดอกเบี้ยที่ได้รับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถูกหักไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลืออยู่ที่ แปดสิบห้า แปดสิบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นนะครับ คือหนูไม่ได้รับ สามหมื่น เต็มๆเนาะ ดังนั้นนะครับ หนูก็ต้องไปตั้งเป้าหมายว่า หนูเนี่ยต้องการได้ดอกเบี้ยโดยที่หนูไม่ต้องทำงานเนี่ย ปีละเท่าไหร่ หนูถึงจะหยุดทำงานได้นะครับ โดยการที่ครูพูดตัวนี้นะครับ ครูจะสื่อให้เห็นว่าในอนาคตนะครับ เด็กๆทุกคนนะลูก คนทุกคนในโลกนี้ต้องการให้เงินงอกเองได้ โดยไม่ต้องทำงาน จะใช้อะไรก็ได้โดยที่หนูไม่ต้องทำงาน ดังนั้นตอนนี้นะครับ ฝากเด็กๆคิดไว้ว่า การที่เราเรียน การที่เราพยายามตัวนี้นะครับ มันจะช่วยให้เราหาเงินได้มาก เมื่อหาเงินได้มากก็จะมีเงินลงทุนมาก เมื่อมีเงินลงทุนมาก เราก็จะทำงาน เราก็จะใช้เวลาในการเดินน้อยลง หดตัวเนี้ยได้น้อยลง หดให้สั้น หดให้สั้น เช่นบางคนเงี้ย ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุ สามสิบ ดังนั้นตั้งแต่อายุ สามสิบ จนถึงเขาตายเขาไม่ต้องทำงานเลยครับ รอกินดอกออกจากเงินออกมา หรือถ้าใครที่บ้านรวยอาจจะประสบความสำเร็จตั้งแต่ ยี่สิบ โดยที่พ่อแม่เขาเนี่ยสร้างกองทุนไว้ให้เขาแล้วนะครับ คือรอกินปันผลอย่างเดียวปีละ สองล้าน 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 อะไรเงี้ยก็สบาย แต่บางคนก็ต้องพยายามไป สี่สิบ ปี อ่ะ อายุ สี่สิบ อายุ ห้าสิบ บางคนอายุ หกสิบ ปีนะครับ ยังไม่ได้ความสำเร็จตัวนี้มาเลยนะลูก ดังนั้นการก้าวเดินข้างหน้าตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่ ยังไม่ถึง สิบแปด หรือ สิบแปด แล้วนะครับ อ่ะ หนูยังมีโอกาสในสร้างความพยายามให้ตัวเองนะครับ เพื่อที่จะหาเงินได้ไวขึ้นมากขึ้นนะครับ โดยไม่ได้ไปโกงใคร แล้วก็ไม่ได้ทำธุรกิจผิดกฎหมายเนาะ เพื่อที่จะเอาเงินไปลงทุนแล้วก็เป็นเสือนอนกินนะครับ เรามาดูว่าความสำเร็จเราจะมาประจบที่อายุเท่าไหร่ ใครพยายามมากก็จะหดได้สั้นนะครับ หดสั้นลง แต่ถ้าใครพยายามน้อยก็จะยืดยาวไปความทรมานก็ยังอยู่ยาวไปเรื่อยๆนะลูก ดังนั้นขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ ถ้าท้อก็ขอให้สู้ๆ แต่ถ้าขยันก็ รักษาความขยันต่อไปนะครับ แต่มาเฉลยอีก สาม ข้อ สี่ ข้อนะครับ สาม ข้อนะ จะได้จบตอนนี้ฮะ มาดูครับ ข้อนี้ครับ จะต้องฝากเงินในธนาคารเท่าไหร่ จะได้ดอกเบี้ย <laughs> ใช้อย่างต่ำเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย โดยเขาบอกว่าฝากร้อยละแปดต่อปี คือเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย ปีหนึ่งมี สิบสอง เดือนก็คูณ สิบสอง เข้าไป อันนี้คือวิธีการคิดนี่ลูก ถามว่าเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย จริงๆพอไหม ไม่ เดือนละ หมื่นห้าร้อย แล้วกันเนาะ อ่ะ สมมติว่าใช้เดือนละ หมื่นห้าร้อย แบบใช้ขี้ๆอ่ะ วันละ ห้าร้อย นะครับ เอาคิดอย่างนี้ เราก็ต้องคูณ สิบสอง เข้าไปก็จะได้อยู่ที่ หมื่นแปดพัน อ่า ทำไงถึงจะได้เดือนละ หมื่นแปดพัน ด้วย ต้องฝากเงินเท่าไหร่ นะครับ เขาบอกว่าเนี่ยเขาให้ร้อยหนึ่งอ่ะ ร้อยหนึ่งให้แปดบาท แต่เราต้องการ หมื่นแปด หมื่นแปด เลยนะ หมื่นแปด เลยนะ เราจะต้องฝากกี่บาท นะครับ ก็จะกลายเป็น หมื่นแปดพัน คูณร้อยหนึ่งหารด้วยแปด หมื่นแปด คูณหนึ่งร้อย หารด้วยแปด เราต้องฝาก เราต้องมีเงินฝากเท่ากับ สอง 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 นี่นะครับ แต่ว่าธนาคารในโลกนี้นะลูก ไม่มีธนาคารใดที่ให้แปดบาท ส่วนใหญ่ให้สูงสุดคือสามบาทนะ หนูลองคิด นะครับ แปดบาทเราไปทำอะไรอ่ะ แปดบาทก็ต้องเอาไปอยู่ที่ ที่อะไรอ่ะ ที่หุ้นเนาะ หุ้นก็ยังหายากเลยนะ แปดบาทอ่ะ นะครับ อืม เอาไปที่อะไร ไปปล่อยกู้เหรอ ไปรับจำนองจำนำ หรือไปทำธุรกิจ ทุกอย่างในโลกนี้ล้วนเสี่ยงนะลูก ดังนั้นหนูก็ต้องตั้งเป้าหมายให้ตัวเองเนาะ เดือนละพันห้าไม่พอกินหรอกนะ อืม ดังนั้นหนูก็ต้องมีเงินเก็บสักสิบล้านอ่ะ มันจะได้ปีละสามแสน หักดอกเบี้ย อ่ะ คิดแค่นี้ คิดลูก สมมติว่าเช่น ได้ปีละสามแสนใช่ไหม ปีละสามแสน ปีละสามแสน ถูกหักไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ไปคูณ แปดสิบห้า หารด้วยร้อยนะครับ นี่หนูจะได้รับจริงๆคือ สองหมื่น สองแสนห้า หาร สิบสอง หนูก็จะมีเงินใช้ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ดังนั้นหนูต้องมีเงินเก็บ สิบ ล้านให้ได้ นะ หนูจะได้สบายนะครับ คือไม่มีความเสี่ยงนะลูก ก็ใช้ชีวิตสบายๆไปเรื่อยๆ ดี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 นะครับ อ่ะ มาดูครับข้อต่อไปฮะ ถ้าประกาศขายขายสินค้าชนิดหนึ่งเป็นเงิน สามสิบ สามร้อยสามสิบหก บาท ได้กำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ตัวเนี้ย คิดเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือ สามร้อยสามสิบหก บาท แต่ถ้าขายไปเป็นเงิน สามร้อย บาทเนี่ย มันจะได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ เด็กๆก็ไปเอา หนึ่งร้อยสี่สิบ คูณ สามร้อย หารด้วย สามร้อยสามสิบหก คูณสามร้อย หารด้วยสาม สาม หก คือได้ เราจะขายไปในราคาที่หนึ่งอ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าได้กำไรอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พ่อค้าติดราคาขายสิ่งของหนึ่งนะครับโดยเอากำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากลูกค้ามาคิดเงินสด ถ้าเขาลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะขายได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ก็คือ ปกติทุนร้อยหนึ่งตั้งติดป้ายร้อยยี่สิบแต่ว่าถ้าเวลาเขาซื้อเขาจะลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือที่หนึ่งร้อยแปดบาทเคยทำมาแล้วนี่ นะครับเคยทำมาแล้วนะเคยทำมาแล้วนะครับสองรอบด้วย ข้อนี้ตอบข้อสองครับ อืม <laughs> นะดังนั้นตอนนี้ฮะก็จะขอจบไปที่เท่านี้นะครับดังนั้นการบ้านเราก็จะไปอยู่ที่นี่ การบ้าน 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 การบ้านการบ้านการบ้านนะครับโอเคนะดังนั้นตอนหน้าครับก็จะจบในบทนี้นะครับข้อไหนที่เราข้ามไปแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนเรื่องระบบสมการสองตัวแปรแล้วก็ตัวแปรเดียวก่อนแล้วเราค่อยกลับมาทำ โอเคเนาะดังนั้นอย่าลืมเรื่องสูตรคูณและเลขยกกำลังให้ครูด้วยนะครับไว้ครับเท่ากับไว้แค่